ฝากฟ้าฝากดิน วิมลไทรนิ่มนวล วันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อด้อมส้มด้อมแดงไม่รู้ การเมืองไม่ใช่เรื่องสร้างสรรค์แม้เท่าริ้นไรมีประโยชน์ที่สุดก็ช่วยให้มีการพัฒนาบ้านเมืองบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องวัตถุล้วนแม้พัฒนากฎหมายก็จัดเป็นวัตถุ และเกี่ยวเนื่องกับวัตถุแต่ไม่เป็นประโยชน์แก่การพัฒนามนุษย์ให้ขึ้นสู่ความสมบูรณ์แต่อย่างใดเพราะการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์ในด้านอุดมการณ์หรือเป้าหมายของการเมืองคือทำอรรถประโยชน์สุขแก่พลเมืองของประเทศซึ่งเป็นหน้าที่ของนักการเมืองและข้าราชการซึ่งทำตามนโยบายของนักการเมือง แต่ของจริงก็คือนักการเมืองแทบทั้งหมดทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ยิ่งในปัจจุบันนี้แทบพูดได้ว่านักการเมืองทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองแทบทั้งหมดพลเมืองเป็นแค่เหยื่อหรือเครื่องมือของพวกเขาเพื่อเข้าสู่อำนาจการปกครองประเทศและคอยปกป้องแก้ต่างแทนพวกเขา ส่วนสิ่งที่ได้รับตอบแทนก็แค่กระดูกที่นักการเมืองโยนให้แทะพอได้อร่อยน้ำลายของตัวเองและเสพติดมัน แต่ทั้งเนื้อที่นักการเมืองกินและกระดูกที่พวกเขาโยนให้พลเมืองนั้นก็ล้วนเป็นเลือดเนื้อของคนที่เสียภาษี บวกกับรายได้อื่นของรัฐเช่นรัฐวิสาหกิจเป็นต้น จึงเห็นได้ว่าอำนาจโดยตัวมันเองนั้นเป็นการบั่นทอนและทำลายมากกว่าจะสร้างอรรถประโยชน์สุขแก่พลเมืองและไม่มีการสร้างสรรค์ใดๆ นั่นเป็นการบั่นทอนและทำลายโดยนักการเมืองและเครือข่ายรวมทั้งข้าราชการทุจริตด้วย ซึ่งเป็นการทำลายจากภายนอกหรือคนอื่น แต่ที่สำคัญกว่าก็คือการทำลายจากภายในของตัวพลเมืองแต่ละคนเอง เห็นได้จากการที่พลเมืองถูกนักการเมืองปั่นหัว ให้แบ่งแยกเป็นฝักฝ่ายตั้งแต่ยุคคนเสื้อแดงมาจนถึงยุคคนเสื้อส้มในปัจจุบัน เขาบอกตรงนี้ก่อนว่าเหตุที่นักการเมืองต้องแบ่งแยกพลเมืองให้แตกแยกเป็นฝักฝ่ายก็เพื่อให้มีคนสนับสนุนพวกเขาคอยปกป้องแก้ตัวแก้ต่างหรือเถียงกระทั่งกดด่าแทนพวกเขาการเมืองยุคก่อนคนเสื้อแดงหรือก่อนพรรคไทยรักไทยนั้นทุกพรรคล้วนไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเขาแข่งกันที่นโยบายและตัวบุคคลในพรรคว่าพรรคใดจะมีนักการเมืองที่เก่งเด่นและมีน้อยมากที่จะเลือกเพราะความสวยความหล่อเหมือนในปัจจุบัน แม้จะมีนักการเมืองที่นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับประกาศตนเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างในยุคเสื้อแดงและเสื้อส้ม เมื่อนักการเมืองรุ่นเก่าแต่ละพรรคต่างก็แข่งขันกันที่นโยบายและตัวบุคคล พรรคเก่าแก่เหล่านั้นจึงได้เปรียบพรรคใหม่ๆเพราะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สะสมมานาน และมีผลงานมากกว่าข่าวการคอร์รัปชันเมื่อพรรคใหม่อยากมีอำนาจการแข่งขันแบบเดิมๆก็จะได้ผลน้อย จึงต้องหาวิธีใหม่ นั่นคือหาเหตุที่จะแบ่งพลเมืองให้แตกแยกเป็นฝักฝ่าย หาเหตุอื่นใดไม่แตกต่างอย่างชัดเจนกับพวกพรรคเก่าจึงต้องแบ่งเป็นฝ่ายเอาเจ้ากับล้มเจ้า และพวกเจ้าของพรรคก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศโดยกระบวนสันดานของพวกนิยมอำนาจอยู่แล้วเพราะเมื่อมีอำนาจสูงที่สุดในประเทศแล้วก็เหมือนเป็นเจ้าของประเทศอยากได้อะไรทำอะไรก็ย่อมได้ดั่งใจ ขนาดยังไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศ ก็ยังมีบางคนบางตระกูลกอบโกย คดโกงทรัพย์สินของประเทศไปมหาศาล และยังไม่หยุด เพราะเป้าหมายสุดท้ายของเขาคือล้างผลาญประเทศให้ย่อยยับ ส่วนพวกลิ่วล้อกองเชียร์ก็หลับหูหลับตาเชียร์ เหมือนในกะโหลกมีแต่อาจม พิจารณาเรื่องราวทั้งหลายในสังคมและการเมืองไม่เป็น จึงคอยแต่ปกป้อง แก้ตัว แก้ต่าง โต้เถียงแทน ลาดตระเวนดูว่าใครเห็นต่างในโลกออนไลน์บ้าง ก็พาพวกหาหรือเอาทัวร์ลง ซ้ำยังผลิตเรื่องโป้ปด ก่อกวน ใส่ร้ายฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ทุกวัน ทั้งพวกเสื้อแดงและเสื้อส้มนั้น พฤติกรรมเหมือนกัน และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่พวกเขากระทำอยู่นั้น คือการทำลายตัวเองจากภายใน เพราะแต่ละวันแต่ละชั่วโมงนั้น พวกเขาคิดแต่เรื่องที่เท็จ คิดและทำแต่เรื่องชั่วช้าสารเลวนั้น คือการฝึกใจตัวเองให้เป็นอย่างนั้น และตอกย้ำมันอยู่วันแล้ววันเล่า เพราะคนจะเป็นอะไรแบบไหนและอย่างไรนั้น ล้วนเกิดจากความคิด การพูดและการกระทำของตัวเองทั้งนั้น คนที่คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตของเขาก็จะเป็นอย่างนั้น หากคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ชีวิตของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเช่นกัน แรกๆมันจะเป็นพฤติกรรม เมื่อมากเข้าก็สั่งสมเป็นอุปนิสัย หากยิ่งคิดซ้ำ พูดซ้ำ ทำซ้ำ ก็ยิ่งตอกย้ำมันให้ฝังลึกสู่จิตใต้สำนึก จนมันเป็นชะตากรรมของตนเอง วิมล ไทรนิ่มนวล